มันเกินไปปะเดี๋ยวสาวตัวแบกมา comeback is real กำลังจะ เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา V หก อีกแล้วเองอยู่เกมขุมทรัพย์แอสแท็กหรือว่าสาวถ้ำสาวนาเกลือของเราเองทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิป อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวา V หก ไว้ด้วยละกันทุกคนครับที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาไปด้วยนะครับผมอีกหนึ่งอย่างครับเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ครับทุกคนเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตนะเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่มส่วนเกมไหนแตกไม่ดีแตกไม่ปังพังพินาศเราก็จะแชร์กันไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันเพื่อเตือนไม่ให้เพื่อนๆไปเล่นเกมนั้นในช่วงเวลานั้นครับผม กลุ่ม Lucky Time เป็นเฮียเป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้าร่วมครับสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยที่เฮียปักหมุดไว้นะครับผม มาครับวันนี้ เฮียอยู่กับสาวถ้ำกับสูตร เพิ่งคิดค้นได้เมื่อกี้เลยครับทุกคนกับสูตร bet ห้าบาทครับ auto หมุนสามสิบรอบนะครับปรับแล้วก็ปรับมา bet สองบาท auto หมุนสามสิบรอบเสร็จแล้วซื้อ feature ไม้ ห้าพัน ครับมาดูกันว่าสูตรนี้จะเข้าตาเฮียหรือเปล่าหรือจะ โดนหลอกอีกแล้วสำหรับสูตรที่ตัวเองคิดเองนะก็จัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุด หยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้สาระไปช่องอื่นอยากได้ความสุดความบัน มาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวา V หกนั่นเองทุกคนครับ ไป สามสิบรอบก่อน auto หมุน ปาปารับปาปารับ ก็ช่วงนี้ก็ปั่นสาวถ้ำเวลาบ่ายบ่ายเยอะอยู่นะทุกคนครับ ช่วงนี้มาหันมาปั่นช่วงบ่ายนะครับเพราะว่ามีภารกิจนะช่วงเย็นๆนะครับ เออ ฟ้าไหมล่ะ ไม่ฟ้า ฟ้านี่เป็นตัวที่จ่ายยากพอพอกับตัวแพงนะทุกคนครับ เท่าที่เฮียสังเกตนะ อืม ก็วันนี้ก็ทุนเยอะหน่อยแล้วกันนะทุกคนครับ ก็สำหรับใครที่มีทุนแบบทุนน้อยแล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องปรับเยอะขนาดนี้นะก็เอาไปปรับใช้กันได้นะครับ เอาไปปรับใช้ให้พอเหมาะกับทุนที่ตัวเองนำเข้ามาเล่นนะทุกคนครับ เอาว้าวเฉย เออ วายสิบครับ อืมตัวแพง ตัวแพงไม่แรงได้ไง ตัวแพงไม่แรงได้ไงอะไรวะนะตัวแพงไม่แพงได้ไงอืม เฮ้ยไม่จ่าย วายมาล่อหลายรอบไปแล้วทุกคนครับ อืม เปลี่ยนเป็นโอ้สิบว่ะ ถ้าคิวนี้ยังจะได้เล่นอยู่นะ <coughs> เอแถวแรกมาก่อน โอ้ย อันนี้ไม่ลุ้นฟ้าแล้วนะฟ้านี่คือลุ้นยากนะครับก็เลยไม่ลุ้นลุ้น เอ ดีกว่า โอเคถือว่าไม่ขาดทุนเยอะนะครับทุกคน ไปที่ bet สองบาทนะครับปรับมาที่ bet สองบาท auto หมุนอีก สามสิบรอบ ไป มาไหม scatter ฟรี อืมตัวแพงแถวแรกไม่ยอมลง ตอนอยากได้ตัวแพงตัวถูกลงไอตอนอยากได้ตัวถูกตัวแพงลงนะครับแถวแรกเฮียกับหัวจะปวดกับมันจริงๆด้วยครับโอ้ scatter ฟรีว่ะ อยู่ดีๆก็เข้า scatter ฟรี <laughs> ไปก่อนเลย scatter ฟรีครับ มามาประเดิมไปก่อนเลย scatter ฟรีมา ตอนซื้อไม้ห้าพันจะได้จ่ายนะ ขออย่าแตกพอนะ scatter ฟรีแต่แตกมาซื้อนี่คือปวดหัวเลยนะเฮียบอกไว้ก่อนนะครับ วายไม่น่าจะได้เล่นนะตัวเนี้ยอืมแต่ได้เล่นเฉยตัวแพงติดมาครับเจแถวแรกมาไหมไม่มีฟ้าก็เยอะแยะไม่ลง ก็ต้องเข้าใจนะทุกคนครับกับการเข้า scatter รอบแรกของสาวถ้ำนะ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ อืมมันก็จะเป็นแบบนี้แหละก็จะแห้งๆหน่อยทุกคนครับ อืม หน้าแดงไหมล่ะแถวแรกอ่ะ ไม่ให้ตัวถูกลงล้วน เออตัวถูกลงล้วนจ่ายมายี่สิบเท่าจากเดิมพันทุกคนครับก็ตามนั้นแหละ <laughs> ก็ดีกว่ามันไม่จ่ายนะ เอาแล้วเริ่มว่าวแล้ว <coughs> ถ้าหมุนนอกไม่แตกไม่เป็นไรนะครับยิ่งดีนะ หมุนนอกไม่แตกเยอะยิ่งดีนะทุกคนครับ คิวไหลต่อเบิ้ม โอ้ไม่มีตัวไหลเลย เออ อืมมีหน่วงหน่วงนะมีหน่วงหน่วงนะเกม อืมสิบไปครับคิวแถวสอง วายไป เคจองไหมแถวแรกอะไม่มาว่ะวันนี้เจจองหรือเปล่าครับ เอาแล้วเริ่มว่าว อืม ฟ้านี่คือลุ้นยากจัด ฟ้าขอลุ้นหน่อยมาไม่มีตัวแพงอื่นลงเฉย อือหือ โอเคมาครับ ต่อไปซื้อไม้ห้าพันครับ ไป มาไม่สักตัวเพื่อนไม่มา กดด้านบนไปเลยกดด้านบน อืม เฮียก็ไม่ค่อยประทับใจกับสาวถ้ำตอนช่วงแบบ บ่ายๆเย็นๆเท่าไหร่ทุกคนนะเฮียไปประทับใจสาวถ้ำตอนช่วงดึกๆมากกว่านะทุกคนครับ โอ้ยว้าวเยอะเกิน อืม เขียว เอลงซะ ว้าวเยอะเกินไปนะบางทีเนี่ยโอ้โหดูวายมามันก็ยังไม่ได้เล่นนะครับ ยิ่งซื้อยิ่งขาดทุน ซื้อมาขาดทุนชัดๆทุกคน ไปครับสู่สคริปต์สู่สคริปต์สู่สคริปต์ครับสู่สคริปต์สคริปต์ไป โอ้เอกจะว่าวอะไรขนาดนั้นวันหน้าสาวทำเออจ่ายหน่อยเถอะ วาย เจ คิว ฟ้าแถวแรกมาไหมล่ะเออ วาย เค ไปก่อนหมดอย่างนี้หมดเฮียว่าหมดอืม เองก็ใจร้ายใจดำไก่เฮียเกินบางที โอ้โห โอ้ เคแถวแรกมาหน่อยเพื่อนโอ้เขียวเลื่อน เขียวเลื่อน อืม ได้ประมาณสามดอกนี้ฟ้าโอ้ฟ้าไม่เคยจะได้เล่นเลยชีวิต ชีวิตนี้คิดจะจ่ายบ้างไหมสีฟ้าเนี่ยฮัลโหล โอ้โหเอกก็เกินไปชีวิตนี้ไม่คิดจะจ่ายเลยหรือยังไง อ๋อ เขียวไป เออกลับมาดีฟ้าโอ้โหมึงก็ไม่เคยจะจ่ายเฮียเลย เองก็ไม่เคยจะจ่ายเฮียเลยสีฟ้าเนี่ยเฮ้ย จัดไปรางวัลก็ตัว สามพันสองร้อยสี่สิบ บาทโอ้ยมีทำไมในเกมนะ มีไว้ประดับเฉยๆได้สีฟ้าอ่ะโอ้ยเอกก็เกิดไป มาซื้ออีกรอบหนึ่งครับทุกคนถ้ารอบนี้ไม่ได้ตังค์นะเฮียบอกเลยนะครับไม่ได้ทุนนะไม่ได้ทุนไม่ได้กำไรนะเฮียบอกเลยว่าเฮียปั่นนอกแม่งเลยเบ็ดสี่ร้อยตันนะ ไม่ซื้อละหัวจ้าปวด เออเออ เออเจได้เล่นยังมีใช้ โอ้เอไปก่อนโอ้ยมีแต่ตัวแพงๆขั้นๆทั้งนั้น พอกันเลยนะไอตัวฟ้ากับตัวแพงเนี่ยทุกคนครับ อืมเฮียว่าแห้ง เขียวสิบ โอ้ยเปลี่ยนแต่ละตัวอยากเอาเมาส์โขกกระบาลเองเหลือเกินไอ้สาวถ้ำ อืม อืมเจครับเปลี่ยนเป็น สิบโอ้ยชีวิต โอ้เขียวลงมาไหมแถวสามไม่มาตัวแพงมาทำเพื่อ เอามาทำไม เออว้าวเลือดพอทุกคนเบ็ดนอกดีกว่าครับ เบ็ดนอกสี่ร้อยมา อืม ไอ้สีฟ้านี่คือลบออกจากเกมได้ไหมฮะ โทรไปบอกไอ้เออจ่ายสักทีโอ้กลัวโดนลบออกจากเกมหรือว่ายังไงสิ อะมาจ่ายน่ะ ไม่ค่อยจะจ่ายเลยนะทุกคนครับ พอแบบมีความหวังสีฟ้าก็ลงปุ๊บโอ้ความหวังเฮียเท่ากับศูนย์ อ่าเอา scatter bet สี่ร้อยมาวะ ต้องมาแล้วล่ะไป ไม่จ่ายตอนนี้จะไปจ่ายตอนไหนวะเพื่อนถามจริง อืมจ่ายวันไหนไม่รู้แต่ไม่ใช่จ่ายวันนี้ โอ้ว้าวเลือด เฮียก็อยากจะเชื่อมันจริงๆเลยว่าเออเจไปก่อน โอ้โหตัวแพงรีบไปฮะ เขียวแถวแรกขอร้องเออไม่มาไม่มีไม่จ่ายอะไรทั้งสิ้น โอ้โหว้าวเกิน มันเกินไปปะเดี๋ยวถ้าเอาตัวแบกมา comeback is real กำลังจะด่าพอดีเลย <laughs> กำลังจะด่ามันพอดีเลยทุกคนครับตัวแพงมาเฉยจัดไปหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย อืมเกือบโดนด่าแล้วนะเองอ่ะอืม เอ้ยแต่ก็ว่าวอยู่ดีครับพอเลิกกำไรมาสองพันเกียร์ก็จะหนีละ อย่างน้อยมันก็คืนทุนให้นะทุกคนครับ โอเควันนี้เฮียพาเวมาวาร์ปที่เกมขุมทรัพย์ไปแอสแท็กหรือว่าสาวท่าสาวนาเกลือของเราเองทุกคนเกือบไม่ดีนะครับกำไรมานิดหน่อยขอออกแล้วกัน อย่างน้อยมันก็คืนทุนกลับคืนมาให้เราทุกคนครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V หกไว้ด้วยกันก็สำหรับคนที่สนใจสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเว้ยเจอกันใหม่ วัยรุ่น